ได้ใส่เลือกนะแม่คนแก่เออ มีตังตังสดบ้างไหมน่ะ มีตังสดมั้งป่ะ สักสิบบาทยี่สิบบาท ซื้อต้นหอมผักชี จะไปซื้อไก่ พี่เลินนี่อยู่หนูอยู่ตรงนี้เด้อพี่เลินหนูอยู่ข้างในเด้อแน่ละไอ้ขายเต็มตัวตรงนี้เด้อ สี่ตัวร้อย
โอ้สี่ตัวร้อยจ้ะ
เจ้า มันยืดเหรอโอ้สีสวนก็สวยนะ
ค้าถึงอ่ะ ค้าถึงเนาะ
เกงยืด
จริงๆอยู่ ตัวร้อยโอ้หอทีได้
ตัวละสามสิบบาท <laughs> ยืดไหม
ขาสั่นอ่ะที่มันมีโดดด้านนั้นไม่ได้ตัวนี้
อ่าสวยนะ
อัน อันมันมีสีอย่างของนั้นมีแต่ลายสีอะไรอย่าง
ตัวละสามสิบบาท
ถึงให้มันเนาะ
นั่นนะป้าก็สวยเด็
อันนี้อันนี้
เนี่ย
อยากจะได้ใจนะคะผมอยากนะคะ
หนูกลัวใส่ไม่ได้วะตัวเนี้ย เดี๋ยวมันน้อยจังเลย พ่อค้าลองวัดอันนี้ให้ให้กำ แน่เลยนี่เอานี่ เล็กนะ
ที่นะ ตั้งที่เลยอ่ะ
มีแต่ มีแต่น้อยๆอย่างนั้นเลย
ที่เลยอ่ะ เนี่ยนี่กันงาน ตั้งสองแม่นี่ ตั้งสอง ไม่ได้อ่ะ ตั้งสองคนนี้เอาห้องคอด้วย
เดี๋ยวไปดูแป้งกัน
คอแล้วมันเป๊ะ
ลองเลือกดูดูดูแป้งอยู่กับย่าเลยตรงนี้